คนเราทั่วไปคิดว่าเป็นพระตัดกิเลสแล้วค่อยบวชนี่คือความเข้าใจผิดพระภิกษุที่มาบวชเนี่ยไม่เหมือนสมัยพุทธกาลพุทธกาลเนี่ย บรรลุธรรมแล้วขอบวชแต่สมัยนี้ยังไม่ใช่ บวชมายังมีกิเลสตัณหาครบเต็มหัวใจเลยแต่เพราะเห็นโทษเห็นภัยของกิเลสตัณหาถึงได้มาบวชมาเพื่อปฏิบัติเพื่อดับทุกข์เพื่อพ้นทุกข์เห็นไหมที่มีเรื่องมีราวอะไรต่างๆนานาเขาก็จะวิจารณ์ไปว่าตัดกิเลสไม่ได้แล้วมาบวชทำไมอย่างเงี้ย ที่จริงไม่ได้ตัดยังไม่ตัดเลยกำลังจะมาตัดตอนบวชนี่แหละกำลังจะมาละมาวางมาฝึกมาหัด ก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาเป็นลูกชาวบ้านนี่แหละแต่เพื่อเห็นโทษเห็นภัยของกามราคะกิเลสตัณหาก็เลยมา บวชเพื่อจะหาวิธีดับทุกข์บางทีอดทนไม่ไหวไม่มีขันติพอก็เป็นผู้พ่ายแพ้อ่าคือลาสิกขาเขาเรียกว่าผู้พ่ายแพ้ลาสิกขาก็ลาศึกษาลาออกจากการศึกษาลาออกจากการปฏิบัติ มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่โลกทุกวันนี้ไม่เข้าใจในศาสนาไม่เข้าใจในธรรมะคิดว่ามาบวชพระเห็นไหมพอบวชมาใหม่ๆไปบิณฑบาตฝันดีไหมหลวงพี่มันคิดว่าบวชแล้วฝันแล้วมันจะเป็นหวยไปอะไรเงี้ยกูเลยบอกบอกผัวมึงมาบวชสิแล้วก็ฝันในถามผัวมึงอะ